ฮะ
นี่ไม่มอไม่ลงดีใช่ไหม
ไม่ได้ลงเดี๋ยวรอรายการพี่ยงเดี๋ยวขอฟิตก่อน <laughs> กลับมาฟิตก่อน
ไอ้ยะ ไอ้ยะคู่ใครคู่ใครคู่ใคร
ไม่รู้เลยถ้าเลขก่อน
เอ้ยลูกไป
ไว้ชวนพี่เบนซ์อยู่เดี๋ยวถ้าได้
อ๋อพี่เบนซ์ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนไม่รู้แกว่าง
เออ
ไม่คิดการเดี๋ยวต้องดู ไม่ใช่นั่นนะต้องฟิตก่อนเค้งไม่ได้ถ้าเค้งไปสภาพนี้ไม่ได้ <laughs> ต้องฟิตร่างกายต้องซ้อมใช่ต้องฟิตต้องซ้อม
นะ เออใช่ใช่ ไม่ต้องฟิตต้องฟิต ไม่ซ้อมไม่ได้หรอกเบ็ดไปไม่ซ้อมก็เพื่อนกินหรอกครับ
ซ้อมไปก็เพื่อนก็กินขาดแล้วต้องซ้อมอีก คือมังไหนอีก
อ๋อ
ตกนะ
ตก 16 16
เห็นว่านักปีนนะ
เออมันก็ไม่มีเบา
มีนักก็มีเบา
เราไปแข่งเพื่อความสุข
แบกไส้อะถ้านักใช้ไปคนเนี้ย
แพ้แชมป์
โอ้ไอ้นั่นไหมอ่ะน้องไอ
อ่าจะ
้ ก๊อฟ ก๊อฟกับไอ้อุ้ยแต่น้องมือไวขึ้นมือไวมากเลยนะ
ใช่ใช่ อืม
ไอ้ก๊อฟอะไวมาก วันก่อนยังเข้าตุนอยู่เลยวันก่อนอ่ะ
อืม
มันพอมันซ้อมมาอย่างซ้อม มือมันขึ้นไว
ก็เหมือนเนี่ยเจ้า
มือมันขึ้นไวมาก
ก็เหมือนเจ้าออฟอะนะเจ้าออฟเป็นมาตีตีโต้ตีโต้แป๊บเดียวมันคืนจะปุ๊บแป๊บแล้วไปพี่แล้ว
ใช่ ใช่ จาก จากมันไปตีโต้นะไอ้ก๊อฟอ่ะขึ้นไวมาก
อืม
ตีโต้ขึ้นเอสลบแล้วตอนเนี้ยมือมันเป็นเอสลบแล้วตอนเนี้ย
อืมไปได้บวกแล้วเนาะ
ใช่เอสเป็นบวกแล้วตอนเนี้ยเล่นแบบเนี่ย มือขึ้นไวมากถือว่าไวไว
เก่งเก่งเล่นดีเล่นดี
ซ้อมน้องมันขยันซ้อมขยันอะไร
ใช่
ตั้งแต่เล่าอีกพุ่งที <laughs> ลงนานลงนานไม่ได้ซ้อม ดูดิ แข็งแรงอ่ะไม่รู้เขารุ่นนาอีทไหมหรือเขาเกวนะอีท
อ๋อ 78แล้วแก่กว่านะอี 16 15 ปี
ไอ้ย่า 78 78 รุ่นเอาโซอะไรนี่เลยนี่ตอนนี้
นี่ที่สามประเทศไทยนะชายเดี่ยว
คนนี้
ที่กระบี่ อายุ77 78แก่กว่านะอีสิบ15ปี นั้นแก่กว่า15 ปี
คือที่สามใช่เดียวอ่ะ
สี่สามชายเดี่ยวประเทศนะ
ไอ้ย่า
แล้วเนี่ยนายอีทก็ ชวนมาเล่นที่นี่บอกถ้าจะเอาความเร็วนะมานี่ไม่ผิด เพราะว่า เพราะว่า ใช่ไหม ที่นี่เขาตีเพื่อการแข่งขัน
อุ้ยเสียว เสียวเอานานหมด
ที่นี่เขาตีเพื่อการแข่งขัน เราเราซ้อมแต่ว่าซ้อมเพื่อแข่ง เนี่ยมาพยายามมาวันศุกร์วันพุธวันศุกร์
ตอนแรกว่าไอ้ลงเลยโมโหวันถึงลังเลอยู่จิตรายการนึงแบบไวไปลองสนามนี้นะ ไม่รู้ตื่นเต้นเลยมาไม่ได้เป็นแข่งอะไรว่ามันแข่งนานมากนะอีทต้องเนี่ยประเดิมปลายปีเนาะ
อืม ก็ตุนนี้ช่วงหลังไม่ค่อย ลงน้อยลงแท่งน้อยมากเออไม่ลงเลยใช่
ไม่ลงเลย ไม่คือไม่ใช่ว่าลงน้อยไม่ลงเลยนะอีทไม่ค่อยได้ลงตอนแรกก็คือว่าจะอยากจะลงมาแหละแต่ติดขี้เกียจอ่ะถ้าลงก็ลงได้ขี้เกียจ
เออ เมื่อก่อนก็ติด
คนอื่นเขาลงมันบางคนอ่ะพอมันลงมันก็ลงติดๆเลยใช่ไหมลงแบบลงเรื่อยๆเขาก็เลยแบบ
เมื่อ อืม ของตัวนี้เดี๋ยวช่วงนั้นก็เข้าติดรางวัลติดเข้าลึกก็
ช่วงนั้นฟอร์มมันยังมาไงนะอีทแต่พอช่วงนี้แบบเราหยุดไม่ค่อยได้นั่น
โอ้ หยุดเออพอมาตีน้อยนะมันหาย
ฟอร์มมันใช่พอตีน้อยแล้วมันฟอร์มเราไม่ค่อยได้ตีแล้วก็เลยนั่นต้องกลับมาเนี่ยต้องกลับมาปรับ
อืม
เรียกฟอร์มเรากลับมาเรียกให้มันความมั่นใจการเล่นเกม
ใช่ใช่ ต้องขยันลงบ่อย
ต้องลงแข่งขยันซ้อมขยันแบบ ร่างกายไปต้องฟิตหุ่นกันอ้วนขึ้นกัน
ๆกินดีอยู่ดีอะ
<laughs> ต้อง กินดีสมบูรณ์ต้องลดน้ำหนักต้องวิ่งบ่อยๆก่อนอย่างแรกต้องวิ่งวิ่งทำกำลังก่อน
นี่เจ็บนี่มานี่มาไม่ได้มาเล่นหรอกนะพาพี่เหรียญมาเล่น ยังเจ็บยังเพิ่งไปเพิ่งลงน้ำหนักเช้าได้วันนี้ก็
เล่นได้ เล่นขึ้นก็เล่นได้เล่นแบบไม่ต้องกินนักเร่งนะแต่อีทเล่น
มา ได้คอยเล่นวันพุธนะ
เออ ผักสะบ้าง
นี่มานี่ยังเจ็บอยู่ กินไอ้ก๊อกเซียไปสอง ดีขึ้น หยอดนี่หยอดนี่มือหน้า
อ่าอ่า
มือหน้าทำไมไม่หยอด นี่แน่
เห็นในที่เหมือนมีไอ้โฟโต้ใหม่ที่ได้ติดรางวัลอยู่ที่ศาลด้วย แต่นาอีทนาเลี้ยงเขาไหมลงกับตีโตหรือนาอีทเอาแค่มือเดียวกันเลย
มา ไหนเลี้ยงไม่ลง
อุ้ย
โอ้ย
อันตรายอันตราย
โอ้ยเดี๋ยวก็เป็นไอ้ไม้บินหรอก ปิดคลอสด้วยปิดคลอสด้วยจ้ะ เปิดเท้าไว้
เออ
เออ
โลประสบการณ์ที่
พี่โต้งไงต้องให้นายอีทเล่นหน้า เลยนะคือ เล่นแล้วยืนปุ๊บ ที่เหลือนั้นจะวิ่งแล้วไม้ตกทำไม้
เอ้ย
แถวกลาง